ป่าสัก
อ่า เออ อ่ะเรายืนอยู่นี่ นี่ก็ไม่มีออกครับนี่คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ติดอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีแล้วก็ติดอำเภอบางม่วงจังหวัดสระบุรี ซึ่ง มันโอ้โหไม่รู้กี่กี่ไร่ครับมันเยอะมากครับ ตอนนี้ตอนที่เราอยู่ตอนนี้คืออำเภอท่าหลวงนะ วิ่งเลยมาเนี่ย ก็เขื่อนป่าสักปกติตรงนี้เป็นจุดชมวิว มีแม่น้ำ นะ จอดดูแม่น้ำถ่ายรูปครับเหมือนกับสะพานนี้ข้ามแม่น้ำไปซ้ายขวาเป็นแม่น้ำแต่ณปัจจุบันนี้ก็ผ่านมาสี่ห้าปีเท่าที่เห็นคือ
อ๋อ ครับ
มันแล้งนะน้ำไม่ค่อยมี แล้วก็ทำให้คนมาทำนาข้าวไปแล้ว นะครับทำนาข้าว โดยปกติแล้วก็หน้าแล้งก็ไม่ไม่แล้งขนาดนี้ครับนับวันจะมากขึ้นมากขึ้นนะ ก็ความสวยงามนาข้าวเนาะถ่ายรูป แต่เจือด้วยความน่าสลดใจที่ว่าน้ำไม่ค่อยมีแล้ววันข้างหน้าลูกหลานไม่มีเลย ก็ต้อง ต้องดูแลป่าไม้ครับให้ฝนตกตามฤดูกาลนะครับ
อ๋อเมื่อเมื่อก่อนคือตรงนี้ก็คือเป็นเป็นน้ำหมดเลยใช่ไหมครับ
เป็นน้ำหมดครับไม่มีลงไปไม่ได้เลยครับมันลึกครับ
อ๋อ
ครับมองลงไปนี่ก็โอ้โหเจ็ดแปดเมตรแล้วมั้งครับเนี่ย
ครับ
จากสะพานลงไปนะครับ เมษาสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยถ้าย้อนหลังไปสี่ห้าปีนี้
ครับ
มันเริ่มเป็นมาอย่างนี้แล้วครับ ครับ
กี่ปีแล้วครับที่เป็นอย่างนี้อาจารย์
เท่าที่เห็นมาก็สี่ห้าปีครับ
สี่ห้าปีแล้ว
ที่มาเห็นนะก่อนหน้านี้ไม่ทราบนะ
ครับผม
ฉะนั้นไปเขื่อนป่าสักไปไปไปตัวเขื่อนเลยจริงๆอ่ะ
ครับ
มันก็โอเคอยู่ในช่วงห้าหกปีที่แล้วที่ผมเจอ
อ่าครับผม
แต่มาถึงหน้าวันนี้เนี่ยสันดอนไม่เคยเห็นมันเห็นแล้วครับตัวเขื่อนจริงๆนะ
ครับ
อันนี้หางมันครับหาง
เออ
ครับ ตอนนี้ฝนตกนะ
คือผมดู ผมดูสุดลูกหูลูกตาผมก็นึกว่าเป็นกลางทุ่งนาเป็นอะไรต่างอ๋อไม่ใช่นะครับ
อ๋อไม่ใช่ครับนี่เขื่อนป่าสักนะ
อ๋อครับผม
แล้วแล้วสันเขื่อนมันอยู่ตรงไหน
ตอนนี้เรากำลังอยู่กลางเขื่อนใช่ไหมครับตอนนี้ถ้าพูดตรงๆอยู่หางเขื่อน
อยู่หางเขื่อนครับ หัวเขื่อนอยู่โน่นไปทางโน้นครับ
อ๋อครับ
นี่อยู่ซ้ายมือไปทางโน้นนะครับ
อืมครับผม
ตรงข้างหน้าเรา นี่เราวิ่งไปสี่แยกม่วงค่อมครับ
ครับผม
ซ้ายมือเป็นสวนป่าภาวนาใจ ขวามือก็ไปเพชรบูรณ์
อืม
ตรงไปเป็นลพบุรี
ครับ
ออกตากฟ้าได้นะครับสายเอเชีย ข้างหลังก็กลับปากช่องได้
ครับผม
ครับโอ้